เราไปเจอร้านขนมหวานอยู่ร้านหนึ่งอะทุกคนคือแต่ละเมนูเขา create แล้วก็น่ากินมากๆเลยอะและวันนี้เราพาทุกคนมาที่ศาลาขนมหวาน
และ
ขนมหวานเปิดใหม่ย่านบรรทัดทองที่เมนูแต่ละอย่างของเขาคืออย่างน่ากินเลยตอนนี้ที่ร้านเขามีโปรโมชั่นอยู่ทุกคนเมนูเผือกกับเฉาก๊วยเมนูเนี้ยเหลือแค่ถ้วยละหกสิบบาทเองนะก็คือใส่เครื่องมาให้แน่น
และ และ
ๆ แบบนี้เลยหอมแล้วก็รสชาติละมุนมากๆซุปบ๊วยเปรี้ยวเย็นเมนูนี้ก็เหลือ
ซุป
ห้าสิบ บาทเองทุกคนสดชื่นสุดๆเมนูนี้ก็คือน่าลองสีสันคือสดใสแล้วก็น่ากินมากๆ
นี่ เขาจะ
ใส่ทั้งพุดดิ้งลอดช่องผลไม้แล้วก็ไข่มุกอะทุกคนกินแล้วอย่างลงตัวถ้าใครชอบทานแบบบิงซูเนี่ยเราแนะนำบิงซูมะม่วงของเขาเลยบิงซูคือมีความละมุนมากๆกินแป๊บเดียวคือหมดแล้วอะนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีพวกเมนูของทานเล่นและก็เบเกอรี่ที่อย่างน่ากินเลยอะทุกคนบรรยากาศภายในร้านก็คือตกแต่งมาได้น่ารักสะอาดแล้วก็นั่งสบายด้วยจากที่นั่งชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยที่ร้านเขายังมีที่นั่งชั้นสองด้วยนะก็มีกระจกบานใหญ่เห็นวิวบรรทัดทองแบบนี้เลยแนะนำเลยนะทุกคนใครที่หิวขนมหวานแถวบรรทัดทองเนี่ยต้องมาลองร้านนี้แล้ว
หรือ ตัว บรรยากาศ นอก และ แนะ
มาเลยค่ะทุกคนมาลองกัน